มะตูมแซวต้นหอม อินเลิฟหรือเปล่าคะงานนี้เนี่ยทางด้านของต้นหอมนะคะก็มีโมเมนต์ที่หลายคนเห็นแล้วดูแลน่ารักจริงๆนะคะนั่นก็คือโมเมนต์นี้เนี่ยน่ารักกันกับหนุ่มหล่อรุ่นน้องลูกครึ่งไทยสิงคโปร์ ซึ่งหลงซื่อลีได้มีโอกาสออกเดทและก็พูดคุยทำความรู้จักขณะที่ร่วมรายการแฟนกันวันเดย์ทางช่อง Workpoint หมายเลข ยี่สิบสาม ค่ะซึ่งล่าสุดบน Instagram ของดีเจเพื่อนซีมะตูมเตชินเนี่ยมีการโพสต์คลิปวิดีโอชวนลุ้นหนักมากนะคะซึ่งเผยให้เห็นเป็นภาพของหลงที่เดินมาทางมานั่งทางฝั่งดีเจต้นหอมทำงานกันติดขอบสตูดิโอก่อนจะแซวว่าความรักเรานั้นอยู่ตรงนั้นนะโป๊ะแล้วพร้อมกับหัวเราะชอบใจกันอย่างสนุกสนานเป็นยังไงเนี่ยมาติดตามรับชมกันค่ะ